จิตวิทยามีหลายแง่มุมที่บางครั้งอาจจะดูแปลกแต่จริง และหลายทฤษฎีหรือลักษณะพฤติกรรมของมนุษย์ที่อาจทำให้เราแปลกใจเมื่อได้รู้ลองมาดูบางแนวคิดที่อาจจะทำให้คุณประหลาดใจ ซึ่งมีแปดหัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังเริ่มที่ข้อหนึ่งบรรยากาศที่ไม่ดีทำให้คนโกรธง่ายขึ้น การศึกษาพบว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าสบายเช่นความร้อนที่สูง ความอึดอัดหรือสภาพแสงที่ไม่ดีสามารถทำให้คนเรามีแนวโน้มที่จะรู้สึกหงุดหงิดหรือโกรธง่ายขึ้นแม้ว่าปัจจัยเหล่านี้จะดูไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสาเหตุของความโกรธเลยก็ตามการทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นอาจจะช่วยปรับอารมณ์คนได้ดีขึ้นอย่างน่าแปลกใจ ต่อมาข้อสอง การเสแสร้งยิ้ม ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมีการศึกษาที่แสดงให้เห็นว่าการยิ้มแม้จะเป็นแค่การเสแสร้งหรือทำตามการแสดงออกทางใบหน้าอาจจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้นจริงๆแม้ว่าความรู้สึกภายในจะไม่ใช่เช่นนั้นก็ตามนี่คือผลจากแนวคิดที่ว่าการแสดงออกทางกายภาพสามารถส่งผลกลับมาที่จิตใจของเรา ข้อสาม ความรู้สึกที่คนอื่นรับรู้ได้จากการเดินของเราผู้คนสามารถเดาอารมณ์ของเราได้จากการเดิน การวิจัยพบว่าเราแสดงความรู้สึกของเราไม่เพียงแค่จากการพูดหรือการแสดงออกทางใบหน้าแต่การเดินของเราก็สามารถสะท้อนอารมณ์ที่เราอยู่ในขณะนั้นได้เช่นกัน เช่นถ้าเรารู้สึกเครียด หรือวิตกกังวลการเดินของเราจะช้าลงและสั่นสะเทือนข้อสี่ความมอเครียดอาจทำให้คนเลือกทางเลือกที่ไม่ดี เมื่อเรามีความเครียดในระดับสูงความมอสามารถในการตัดสินใจของเราจะถูกลดลงเนื่องจากสมองส่วนที่ควบคุมการตัดสินใจอย่างรอบคอบถูกกระทบจากฮอร์โมนความเครียด เช่นคอร์ติซอล ทำให้บางครั้งเราตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น หรือเลือกสิ่งที่ไม่ดี ข้อห้า การทำงานร่วมกันอาจทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกถึงเวลาการทำกิจกรรมที่ชอบกับคนอื่น สามารถทำให้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เช่นการเล่นเกม การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนหรือการทำงานเป็นทีมมักทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วและมักไม่รู้สึกถึงความเหนื่อย หรือความเครียดจากการทำงานข้อหก กลิ่น สามารถกระตุ้นความทรงจำได้มากกว่าภาพหรือเสียงการศึกษาพบว่า กลิ่น เป็นสิ่งที่สามารถกระตุ้นความทรงจำได้มากกว่าภาพหรือเสียงการรับรู้กลิ่นบางอย่างสามารถทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ในอดีตหรือความรู้สึกที่เคยมีได้อย่างฉับพลันนอซึ่งต่างจากการมองหรือฟังที่ไม่สามารถทำให้เกิดความทรงจำได้อย่างรวดเร็วเช่นนั้นข้อเจ็ด การตัดสินใจของเราได้รับผลกระทบจากการเห็นสีสีบางสีสามารถมีผลต่ออารมณ์หรือการตัดสินใจของเราตัวอย่างเช่นสีแดงสามารถกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกตื่นตัวและกระตือรือร้นในขณะที่สีฟ้าจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและสงบการวิจัยพบว่าการเลือกสีของสิ่งต่างๆในการออกแบบผลิตภัณฑ์สามารถมีผลต่อความนิยม และการเลือกซื้อของผู้คนได้และข้อสุดท้ายข้อที่ แปด การเห็นตัวเองในกระจกสามารถเพิ่มความรู้สึกมั่นใจการมองตัวเองในกระจกเป็นวิธีง่อยายาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจการวิจัยพบว่าคนที่มองกระจกบ่อยๆ หรือเห็นตัวเองในภาพมัก จะมีการรับรู้ในแง่บวกต่อภาพลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นแม้กระทั่งในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเช่นการสัมภาษณ์งานแต่ละข้อที่กล่าวถึงอาจดูแปลกแต่เป็นข้อเท็จจริง ที่ได้รับการพิสูจน์ จากการวิจัยหลายครั้งซึ่งยืนยันถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจมากนัก